ป๊าดพระเอกน้อยออกมาหลิ้นนำย่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีปะลุง
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุทุกคน พ้อกับเขยหล่าคือเก่า
ตุ่มห้ากระหยบ ห้าก็เลยเอาออกมาก็เลยเอาออก
เป็นหยังอันนั้นตุ่มหยังเขาเอิ้นนะ
ไข่ออกตุ่ม
อืมไข่ออกตุ่ม
หลังจากเอามาแต่ห้องหมอผัดไข่ออกตุ่ม
อืม
คันแม่นคันแม่นว่ามันไปกินยานะมันออกตุ่มตลอด
มันก็เศร้าเลยบ่อยมาใส่ เออมันออก อันนี้กินยาหลัดเนี่ยมันก็บอกออก
ทั้งกินทั้งซักมันทั้งโสด ไปห้องหมอ
ป๊าดทั้งกินทั้งซัก ทั้งสอด
เออถ้าม้วนเข้าไปใส่ในแค้นเนี่ยแต่ว่า เค็มนะก็พัก
แท่งช่องบน ห้าเส้นบ่เห็น
อยากโมนะสิอยากนอน
เห็นเลยลูก
อยากไปบ่
นอนทางได้ก็อยากไปทางนั้น
ไปนะ ไป
ปืนแล้ว
ให้พาจะไปนั่นน่ะนะฮะ
ได้จักเดือนแล้วบ่
แปดเดือนเลย
มึงดูดูดูจะเราไปกิ้งลงตาราง
เออแปดเดือนแล้ว
บักลาบักลาบักลาลูก
พุ่น
<laughs>
มึงดูมวย
โอ
มึงดู
้ยต้องระวังขนาดนี้เนาะโอ้โกย
เจ็บนะสู มึงดู
โอ้
ว่ายังไงเหตุ
ดึงขึ้นมันมันสิเล่นเลยได้นี่ได้
นี่นี่
สิเล่นเลยได้นี่
หันมาหัวจันน่ะ
โอ้
ถึกถึกเส้นไปเลย
ห้ามเหรอ
อย่าอย่าลูกอย่าอย่าอืม
เอาข่อยเอาสายเสือเพิ่นเล่นบ่ให้เพิ่นเล่นเพราะว่า สักเบิ่มเบิ่ม
ฮัลโหลฮัลโหล
เบิ่งสิดึงมันมาลูกเป็นได้
โอมซื่อๆบ่นั่นน่ะ
เบอร์จองเต่าเลย
เออโอ้ยหมอปีนได้แล้วเนาะ
ยังบ่นอน
โอ้ย
แปดเดือนเลยเนาะ มีแต่สิย่าง
สบายดีปะลุงไหมลูก
มาดิไปดูเนี่ย
สบายดี
เฮ้
ทูจ้าอย่าบอกห้ามเฮ็ดได้เฮ็ดได้ตอนนั้นน่ะ
ทูจ้าทูจ้าเร็วๆ
เฮ็ดได้เฮ็ดให้ยาเบิ่งดูเฮ็ดดู
ทุ
ใจ
จ้า
มันหมักเจ้าได้จริงเลย
ทุ จ้า
แต่ยังผู้ชายเลยหัว
ทูจ้าทูจ้า
เอาว่าว่าลูกเอาว่าว่าว่า
อืม น่ะ
โอ้แม่หมอยอ
เอ้า
นั่งก็ได้เหรอบ่
ได้อยู่แต่โงย
เออต้อง
ยังบ่มัน
ยังยังประคองเนาะ
แม่น
ยังประคอง
มันเหาะคน เป็นเหนียว
อาบน้ำก็ได้
ฮ้อนเลยแต่ก็ยังฮ้อน
นะนะแน่นี่นะนะ
เออ
คืออายเลยอายการดังบ่ทันมันแน่บ่บัด
น่ะ
โอ้ยจับเด้อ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 
เห็ดใส่ได้นี่
โอ้ยเป็นตัวยอก
อ๋อมีอันมีคนหยอกบ่
หนึ่งหนึ่ง
ยังก็ยังอยากให้หยอก
ปากคือไผวะ
หนึ่งหนึ่ง
ปากคืออีเดือน
หนึ่งหนึ่งหนึ่งน่ะให้เห็ดใส่
มันก็อยากจะ
น่ะ
เอ๊ะน่ะมึงดู
มันจักหยอก
หาม
รู้จักหยอกแล้วคงเห็นหมดเลยเนาะ
น่ะ หนึ่งสอง
คงเห็นหมดเลย
เอ๊ะ
เอ๊ะตึมเอ๊ะตึมโอ้ย
เอ๊ะเต้นทำไม เจอเขียวเขียวออกแล้วได้เลย
กินข้าวแล้ว
กิน หลังจากออกจากห้องมาหนึ่งไปจะกินไปได้ยำก็ออกขึ้น
อืม เออ
แค่นะหกเล่มเลย
แขวนะ ป๊าด
หลานชายเจ้ายังบ่ได้มีเขียวเด้อ
แปดเดือนแขวหกเล่มเลย ปีหนึ่งนี่ยันเต็มอยู่
เจ้าปีหล่นวะ
<laughs> ปีหนึ่งยันเต็มอยู่เนาะครับเนาะของเพิ่นสักปีหนึ่งก็ยังอีกสี่เดือนยันเต็มอีหลีอยู่เนาะ เนาะ
เห็ดลังกง
จับเด้อเฮ้ยเด้อลานสิล่มเด้อ
อือ
เออ
อืม
ล่มเด้อ
เฮ้ย
อากาศร้อนเนาะ
ดมดอก
เนี่ยตุ่มนะบ่ทันได้ลด
อืมมันยังเป็น
นี่เขาอาบน้ำสมมัน
มันหาก็
อยู่เนาะ
ก็ลงมันก็หยบลง
ยังเป็นหยุบๆอยู่
มันยังอันนั้นอยู่
หาก็นั่นเมื่อวานไข้แน่
อืม เต็มอยู่แถวขาหมอนี่เนาะ
โอ้ย
ห้ามสิไปไส
เห็นส่ง
เอออยาก
โอ
โอ้เห็นลาย้
บายสู
ย
โอ้ยส่งขี้ได้หลายก็อยากบาย
ส่งบางหญ้านี้
แย่
ส่งบางหญ้านี้
ส่งผูกขี้ได้หลายก็อยากบาย นะมันจะเอ็ดมาเลยซินน่ะนะซิน
หยัง
เอ็ดมาเราได้นี่นะมึงดูนะนะที่ว่ายังได้สะ
โอ้ยง่ายโลดเนาะแล้วแต่อยากเฮ็ด อืม
โอเค ห้องจับบ่ลอย
บักหำกินข้าวกับหยัง บ่
มาปูได้ไหม
โอ้ยนี่เนาะมันยังเป็นแรงยังเป็นอันนั้นอยู่
หาเขากินลายอยู่มวย บ่ถอนนมบ่
คือว่า
บ่กินเลยแต่ออกจากโรงหมอ
เออฉันว่าจะคืออยากหยอดเนาะ
อืม
หากตัวจมได้
อ้อตัวนั้นจมอยู่
น้ำหนักแปดโลแปดเดือนแปดโลเจ็ดเดือนเจ็ดโล
เออ เออ เออขึ้น
เดือนละโล
เดือนละโลแต่ว่าอยากหยอดชาเบิ่งนะ
หากอุมันคือว่าตัวจม
ไปก็บ่หยอด
เนาะ
มันอยากหยอดลงมันอยากคานเด้ว่ามันอยากไปมันหนึ่งกดมัน
อืม
บ่อยากค่อยกินข้าวปานใด
ตัวน่ะอาจสิจมแต่ว่า ชาเห็นแต่เฮิงหมอแบบอันเนี้ยมามาเทื่อนี้คืออยาก
ตึงตึง ตึงตึง ตึงตึง
อยากหยอดหยอดหน่อยหนึ่ง
ตึงตึง ตะตึงตึง ตะตึงตึงเอ้ย
อยู่เรือนน่ะเฮ็ดให้ได้ขี่รถน้อยบ่
ขี่รถวงเด้
เออรถวงอันนั้นน่ะ
ไม่ได้เนี่ยคือว่าซักไปเลยเนาะเด็กหน่อยเนาะ
มันยันกบรับหลังเนี่ยรับหลัง
โอ้ บ่ซักของก็ขึ้นมาน้อยเดียวหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ใบขี่เด้อลูกข่อย
อ๋อบ่ให้ขี่สิ
แต่มันไกลกระแลนไปเลย
โอ้ย
โอ้ย
อย่าดงก็
บ่ให้ขี่ไปสิอุ้มไหวเนาะ
ป้ามันมีอันแค่นั้นนะมันข้านไปเองอะ
โอ้ย
ป้าแต่มันอาร์ตมันมีแต่เด็กหน่อย
พู้นน่ะ พู้นน่ะ
เนี่ยพี่คน แขวห่างแล้วนี่ หย่าเบิ่งแขวห่างแล้วนี่
ผู้บ่าวแขวห่างบ่
แดงหมดสุดมาเนี่ย
อืม อ่าสุดแดง
แหงกระแดง กวดนุ่มคือว่ากวดแดง นุ่มบางครั้งคือว่ากวดแดง รถก็ไปเปลี่ยนใหม่เด้อ
ลืม หมอว่าลืมหมอว่า
เปลี่ยนมือละสีมือละสีเด้อ บางครั้งใส่สูทสียังก็เปลี่ยนรถคันสีนั่นโลดสีสเปรย์
ว่าว่าว่าดูลูก ว่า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  โอ้บ่มัก
บ่เฮ็ด
โอ้โอ้โอ้
ให้
อ้าย
ให้
อารมณ์บ่ดี
ช่วยเจียวเต้
อารมณ์บ่ดี
ช่วยเจียวเต้ จะ ตั้งเนี้ย
ผู้บ่าวย้านแมวนี่
เอามือขีดนี่
บ่ได้นอนเว้นบ่
ยังบ่ทันได้นอน
อืม จักโมงมันนอนแต่ละเทื่อ
เดี๋ยวลูกในไปเป็นจังซี่เนาะ
นอนแบบบ่เป็นเวลานะพุ่นนี่นะ
เดี๋ยวมันก็เป็นอย่างนี้
อืม
นอนมื้อละสามสี่เทื่อแหละ
เอฟ ซี บ่ซื้อให้นี่มวย
แม่นี่แหละ
บ่
เอฟแม่บ่
เอฟ ซีแม่บ่
เอ็ดแม่
นุ่มดีเนาะ
คืนเช้าพันปี
ซื้อฉัน
สักซอง
ซื้อมาลูกจะได้
โอ
นุ่มเลย้
กับ
สักซองเถื่อสามเถื่ออะไรได้นี่
นุ่มคือผมข่อยเลยเนาะคือผมสีดำเลยจะเขียวเอ้ยเขียวออกนะเฮ้ย
โอ้โก้ยจักหน่อยผัดออกมานำซะ
มันคันเขียว
แม่นหมอยากี่ข้าวบ่จัก
กินนั่น
ถ้ายามมันกินก็บ่กินไข่ออกมาบางทีก็อมไว้บอนวับบอนวับก็อมไว้ไปเลยก็ออกบาดเดียว
อืม ปะเทื่อเดียวบ่
หักนมเลยว่าเขาหาหน้าที่ประชองพองน้อยเลย
คันว่าอยากกินข้าวอยากกินขนมน้ำหมูเห็นก็ลองเอาให้กินก็บ่กิน
อืม
เออเบิ่งเบิ่งเป็นตาอยากบ่แล้วก็บ่กินบ่
เอาให้ก็สั่นคนแล้วก็เอาออก
โอ้ยเอาเข้าใจดึงอีหลี
หามเอ้ย ให้เอา
น่ะหายเลยหาย
เซ็ตเขียว น่ะ
อย่าเฮ็ด
แล้วหายแล้ว
น่ะ
อย่าเฮ็ด
ดูผมดูดู
เออฮ้ายแล้วซัก
โอ้
บักหลาเห็นแนวใดน่ะลูก
ย
ฮ้ายแล้วซัก
หายยากสิจับมันเมีย
เออ
ให้บอกหายยากหายบ่
นี่
เจ็บนะเฮ้ยน่ะ
บ่เจ็บแต่ว่าย้านแข้วนะเหี้ยบ่จักเจ็บดอก
เรื่องลูก อืม
ติดใจเฮ้ยอ๋อเป็นอะไรแท้อ๋อเป็นอะไรอ๋อว่าเห็นไปเห็น
บักหลาผักลาบบ่ลูก
อ๋อ
มุนนะขาน่ะมุนนะ
ถอยลงถอยลง
อืมไหนไหวเนาะเด็กน้อยขโมยเนาะ
ใหญ่ไวแป๊บเดียวหนึ่ง
ในมือคือกันจะจวดบ่ในมือเฮา
นี่มันจะปุอยู่
แป๊บเดียวมันสิอันนั้นคุมื้อนี้มันอาหารดีนะข้าวข้าวก็มันข้าวมีประโยชน์เด้
คือว่าแล้วมือนี่เนาะ กินเดี๋ยวซิลิแลก
แต่เก่ายังว่าพ่อแม่ย่ำให้
มันยำให้
ข้าวหมก
ยำให้กับเขาอันนั้นได้เฮ้ยมันก็หวาน
อืม
ร้อน
ได้
จักหวานบ่หวานแล้วข้าวหมกนี่แหละ
เขามา
ว่ามันสิอยากกินกับสิยำชิ้นดอดให้มัน
จะบ่กินบ่
เออหมอยังบ่กินอาหารบ่อืม
แต่เก่านี่เจ็ดเดือนแปดเดือนเขาก็เริ่มแล้ว
ให้ให้ก็ให้สิเปลี่ยนให้กินข้าวจีนให้มันนอนตักนอนนั่นมันบ่อยากนอนง่ายนะมันมีแต่ปีนลง
บอกอะไรบัดนี้มาห้ามบอกยังบัด
เออจี้ข้าวให้กินบ่เดี๋ยวนี้
มาห้ามบอกยังบัดนี้
ข้าวจี้นั่นใดเดี๋ยวนี้จี้ข้าวให้กิน
อืม
เออกินข้าวเหนียวแล้วบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
อืม
เออข้าวอันนั้นเด้ซะ
ฮะ
ข้าวนาเช้ากินแล้ว
เศร้าเลย
เออเพิ่นอยากกินเลย
อืม
มันอยากก็อยากนะก่อนเขามา
มันบ่แข็งแรงจักเทื่อเนาะไม่ได้นี้แล้วยังออก
อืม
เลย
มันต้องมันก็แปดเดือนเลยเนาะ
อืม
กินข้าวเหนียวเฮาโลด
นางน่ะเจ็ดเดือนแปดเดือนปวดกับมัน
อืม ร้องเพลงบ่ลูก
รู้สึกว่าหมอก็ไปหาหมอตลอดเนาะ
อืม
โคตรเลยบัก เนาะ จักหน่อยโผล่อยู่โรงพยาบาลอีกแล้ว
เออ เอาบ่ได้เอาอีกแล้ว
เฮ้ยร้องเพลงบ่
เขาอันเสียบแข้งเพิ่นนี่ นี่ใช่
คันได้ยินเพลงเลยร้อง
หาเด้นี่
เออใจศิลปิน
เขาหาเสียนบ่เห็น
เป็นอะไรเนาะ
นี่ยังน้อยเดียวหนึงจะสิเห็นเศษนี่แล้วก็มาใส่ตัวนี้
อืม
ตัวนี้
ให้
จานกระบะมันน่ะเด็กน้อยนะ
หมอก็ให้อยู่
เขาหัดอันนี้นั่นจนแหล่หมดแขนน่ะ
อืมเลือดมันบ่แล่น
หายจนเศร้าเมื่อยหายหาย
อืม อืมให้จนจนเมื่อยให้เนาะ
จนเศร้าเมื่อยก่อนจะหาย
ผู้ใหญ่เฮายังยังใครเลยเนาะมันรู้จักอดเด็กน้อยจี้
ตอนแรกในแข้งว่าสิเอาในแข้งมันบ่เห็นเส้นมันหาเส้นยากแต่ว่าเอาตัวนี้
อืม
ในแขนเอา
ว่าว่าบ่อื้อจีปีมัน
เด็กหน่อยผู้นางอันเตียงข้างๆนี่สี่หาบอนเขาหามันบ่เห็นมันจอย
อืม
อืม
อ่ะว่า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  ว่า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  เออ เออ
ขั้นแขว
อืม
เออ
มันเฮ็ดแรงอีหลีใด หมดจะลีโอ้พุ่นน่ะยกสูงๆซะจนว่า
มึงดู มึงดูมึงดูค่อยๆพูด
จนว่าสิคึมขึ้นได้พุ่นน่ะ
เอาว่าว่า
โอ้
อืม อืม
ร้องเพลงวะลูก
โอ้ยร้องเพลงม่วนเด้
เออ ใจศิลปิน
โอ้ย เออ เออ เออ
จักปีบ่จั่งสิเว้าได้นี่ ปีปลายบ่
ห่วย
ปี
สิเริ่มเว้าแบบ
สองปีก็เฮียนว่าเนาะ
สองปีบ่
มีปลามันก็เฮียนเมาเลย
พี่ป้ายนี่กำลัง
อ๋อ
ห้องกำลังยังเลยนี่กำลังพอๆแม่ๆเนาะ
กำลัง เออกำลังอาจสิออกเฉพาะแม่ สองปีพุ่นหือ
หึ
อืม
จินเอ้ยซ้อมส่งเจ้านั่น
บ่มาเลียวไปพู้
ยังลูก หึหึ
ไปซะบัดนี้
อดีดองดองดีดองดองดองดีดองดองดีดองดอง
ไปแล้วพี่น้องสบายดี